ตีนงัวใส่ผักไส่คือสิแซ่บอยู่เด้เนาะ ผักไส่ในห้อยเพิ่นก็เด็ดไว้ถ่ายเรียบร้อยแล้ว ลงมือปรุงจ้า
อันดับแรกก็ใส่พริกเดี๋ยวเราตำไว้เรียบร้อยครับผมข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยจ้า
ใหญ่ๆโคโลเคเลเต็มปากเต็มคำ เชฟ น้ำปลาจักหน่อยเพราะว่าน้ำซุปเขาออกจากน้ำต้มแล้วจ้า
เพิ่มความนัวพี่น้อง
ใส่เลือดมันสิออกมันนะจ้าเพราะว่า ตีนงัวเขาต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้ว
ครับผมเพิ่งเอามาปรุงรสซื่อๆเนาะแม่เนาะ
มา ผักยก ซีมเลยจ้า เอาแบบไหนพ่อ
อืมเอาธรรมดารสชาติธรรมดาเลย
ธรรมดาธรรมดา มันดี แซ่บจ้ะนัว
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาได้บาทนี่กินข้าวอยู่บ้านครับผม
เฮ็ดอยู่ร้านมากินอยู่บ้าน
ครับผม ยังได้กระแสบคือเก่าอ่ะ
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย จ้ะ
กินน้ำกินท่าพร้อม
ให้มันสว่างๆก่อนมื้อนี้ไคแหน่ บ่มืดฝนมืดฟ้าปานใดมาแซ่บๆนำกันจ้ะ
คึมตลอดอยู่เลยล่ะ
อิหยังก็พ่อ
มื้อนี้ออมตีนงัวครับผม
ออม <laughs> บ่กล้าเว้า <laughs>
อ อมแบบบ้านเฮาออมตีนงัวใส่ผักใส่แซ่บๆนี่ครับผม ออมกลีบงัวเป็นกีบมันนะ มันสุภาพนะ
บางคนเพิ่นเอิ้นจีบงัวเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผม หรือว่าที่ไปเฮ็ดใส่ ไอ้ นั่นนะ
ต้มขี้เพี้ยต้มหยังก็แซ่บ
ส้มผักก็ได้ครับผมเฮาต้มล่ะนี่ครับผม
จ้ะ ใส่ส้มผักก็แซ่บ มาจ้ะ
นุ่ม
ลองแจ่วกัน
อือหือ
อำลำ โอ้ยจะนุ่งตาบ่ขึ้น
อืม
จำกับแจ่วเพี้ยเขาทายดีเด้เพราะว่าอ่อมบ่ได้ใส่ขม เอาแต่อันขมยอดมะระซื่อๆ
ผักไทยหรือว่า มะระขี้นกมันก็ขมอยู่แล้ว อืม อืม โอ้ยได้จังซี่เนี่ย มันก็สุดยอดแล้วแม่เนี่ยมันมีเอ็นแก้วเอ็นตรงกีบตีนมันเนี่ย
จ้ะ
เนี่ยจังซี่ เนี่ยตรงเนี้ยสุดยอดเลยนะ
คือเป็นตาตักยากจ้ะ
นี่ครับผม เวลาเรา เห็นตอนเฮ็ดมันก็บ่คิดยากปานใดครับผมมันเฮ็ดยาก แต่ว่าแล้วแล้วโอ้โฮ
เห็นแล้วคือเป็นตาแซ่บ
อืม
<laughs>
อืม อืม นำ
ยำกึบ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 
อืม
กับมีขมอำลำจักหน่อยนี่เบ้อ โอ้คือเย็นดีแต่อยู่ใต้ห่มน้ำ
พี่น้องบางคนอาจจะบ่เคย กิน ลองมึงครับผม
บางคนบ่กล้ากินกับครั้งนี้แหละพ่อ
หรือว่าสิเฮ็ดเป็นต้มก็ได้ผมต้มหรือว่าสิเป็นซุปตีนงัว
มีคนหนึ่งว่าบ่กล้ากินพอดีมันติดไปน้ำต้มเอาแบบนี้อีก <laughs> เดี๋ยวสีบงัวแหละ
บางทีเราก็อยากเฮ็ดให้ลูกค้ากินกันแปลกๆแปลกใหม่ๆเนาะ
จ้ะ
บางเทื่อก็กินแต่ลาบแต่ก้อยแล้วก็ได้ ลอง วิธีพื้นบ้านแบบบ้านเฮา บางคนอาจจะบ่เคยกิน นี่ครับผมตอน
แต่ละตัวนี่ กินได้หมดเลยเนาะพ่อเนาะ
มา กินมันก็กระดูกมัน
<laughs> ทิ่มแต่กระดูก
แต่ว่าบางคนคิดว่า เอ๊ะมันมีเนื้อมีหยังบ่มีครับผม มันมีเอ็น
เนื้อปนเอ็น
แห้งแซ่บกว่าเนื้ออีก ความกรุบกรอบของเพิ่นมันมีในตัวเพิ่น บางคนน่ะโอ้เถียบเฮ็ดหยังกิน
สิยากแหน่แต่ตอนเผาแต่ทุกมื้อนี้เผาง่ายแล้ว ใส่
ใส่แก๊สลนเอา
แก๊สลนเลย
ใส่แก๊สลนเอาแล้ว เผา อัน
สะอาดดีเนาะพ่อเนาะ
แล้วก็มาต้มเลย แก๊สลนขูดขูดขูด บ่คือสมัยกี้สมัยกี้กองไฟ ส่ำใหญ่กว่าตัวคนพู้นเผาตีน
เผาอยู่หมดมื้อ
อันเผามาทุบ ไปเป็นแม่ลูกอ่อนนี่พิษแม่ลูกอ่อนหมดละเหม็น
เผาแล้วมาขูดขูดแล้วก็ไปเผาอีกโอ้
สมัยที่กินนี่คันไปได้กินจังซี่นะโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
มันของยาก
ต้มตีนให้ผู้เฒ่ากินนี่ ปานได้บุญพุ่นล่ะเพราะว่าใช้วันเวลาเด้ ต้มเป็นมื้อ ได้จักถ้วยหนึ่งโอ้ยยกให้ผู้เฒ่าสด บำรุงกำลังดีตัว พวกของหมู่เนี่ย แซ่บนี่ ต้มไปเปื่อย ละลายในปากเด้อครับผมเหมือนว่าผมเอาโพดเด้ แทบที่บ่ได้หยำ
มาร้านนายฮ้อยอยากสั่งได้จ้ะ
มีทุกมื้อครับ
นอกจากว่ามันสิหมดก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แจ่วพอดีแซ่บเลย
รสชาติตัวนี้เฮาบ่ต้องเฮ็ดเข้มข้นมากครับผม เพราะว่าผักไส้มันก็กลมกล่อมอยู่แล้ว แถมมากลมกล่อมน้ำเลือดที่เฮาใส่เข้าไป
จ้ะ เลือดมันสิออกมันออกเข้มข้น
เหมาะสำหรับคนที่กินข้าวบ่แซ่บเบื่ออาหาร เบื่อพวกผัดพวกทอดก็มาลองเบิ่งร้านนายฮ้อยเบิ่งครับผม แซ่บๆร้านบ่ได้ใหญ่เด้อครับผม ถนนคุ้มเกล้าซอย27
ติดวัดบึงบัว
ติดวัดบึงบัวปักหมุดวัดบึงบัวเลยครับแล้วก็ย่างมา จอดรถได้ทุกหม่องเลยครับผม
คันฮอดวัดบึงบัวก็ส่ำฮอดร้านนายฮ้อย
แม่น
<laughs>
ร้านบ่ใหญ่ ร้าน น้อยๆยามถ่ายทำนี่ปานขี้โม้ปานว่าร้านใหญ่
<laughs> มันเข้ากล้องเนาะ
บางคนเข้าใจผิดนะครับผม ก็เป็นตาลิตนเจ้าของว่าลางเทื่อเพิ่นขับรถมาเพิ่นมาเห็นร้านน้อยแล้วเพิ่นขับ ไปเลย ใจมักอีหลีครับคอยมาเนาะแม่คันอยากกินแซ่บๆ
แม่น <laughs>
อัน ไผเพื่อสิมาหรูหราอลังการก็คือสิบ่ได้ดอกครับผม เฮ็ดอยู่กันสองคนตายาย
เบิ่ง คุยยอด ผักกันนะ บ่ได้คุย
อื้อหือแทบจะบ่ได้จำเลยเจ้าเพีย
อันนี้มันเข้มข้นแล้ว
จริงๆเฮ็ดไปใส่หม้อใหญ่ๆเนาะ เดือดๆร้อนๆโอ้โห อากาศเย็นๆเนี่ย โอ้กินเหงื่ออะไรดี เติมตีนงัวลงไปเรื่อยๆ ตุนไปในตัว เอ็นกุ้งเอ็นแก้วไผมีเอ็นกุ้งเอ็นแก้วนั่นก็ จัดลงไป
แต่ว่ามันอิ่มไวเลยค่ะ
มันแน่นเนาะ
มันแน่น
พี่น้อง ฮ่า
ขอคุยอีกจักคำก่อนผักใส่ แซ่บๆ
เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดให้พี่น้องหิวข้าว เพื่อที่อยากข้าวนำกัน บางคนกินข้าวบ่แซ่บก็เปิดเบิ่งนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮามาเบิ่งยายนงกับนายฮ้อยเฮ็ดอาหาร แบบบ้านๆเฮาสู่กินเนาะ
จ้ะ
บ่ว่าสิเป็นลาบก้อยซอยแซ่
โอ้
ซอยห่าง งัวน้อยเกือกต้มมีเกือบทุกเมนูครับสำหรับอีสานบ้านเฮา
จ้ะ
คันบ่มีก็สิอาจสิบ่มีแต่ต้มอึ่งกับเขียดอีโม่อะ
<laughs>
มันสิหากินยากจักหน่อย
จ้ะ
เอาละครับผมอยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านครับผมบ่ว่าทุกข์ยากส่ำใดก็สู้ไป อย่าท้ออย่าถอยครับผม
มื้อนี้ก็ยายนงกับนายฮ้อยก็ขอตัวก่อนนะจ้ะเด้
ครับผม
อ
อยู่ดีมีแฮงครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ